คิดถึงเจ้าสนอง
ได้ข่าวว่าพ่อหนองเนี่ยตอนนี้มันได้ดิบได้ดีเป็นถึงแม่กองสนองในเมืองไม่เจอลูกตั้งหลายเดือนคิดถึงซื้อทั้งกะปิน้ำปลาปลาร้าที่มันชอบเอาไปฝากมันหน่อยมันคงจะอยากกิน
เตรียมของไว้ฝากสมองในเมืองแต่เจ้าเสน่ห์ห้ามแม่ไว้
แม่จ๋า
อะไร อะไรของมึงเนี่ยไอ้นี่
โหดูวันนี้หน้าแม่สดใสสดชื่นพูดแล้วแม่ ถือกับข้าวกับปลาเต็มเลยแม่กำลังจะไปไหนแม่
นี่มึงรู้อะไรหรือเปล่าไอ้เน ตอนนี้พ่อหนองเนี่ยเขากำลังได้ดิบได้ดีเขาเป็นทหารอยู่ในเมืองหลวงเห็นแม่ได้ข่าวมาแว่วๆคนเขาพูดกันเขาบอกว่าอะไรนะเป็นถึงแม่กอง
ไอ้หนองเนี่ยนะแม่ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ทุมนะครับ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับผู้นำทีมงานครับ สุดที่รักอเนกลาภ
ครับ
หรือน้องโน่
ชื่นใจไหมแม่
น้องมึงเนี่ยตอนเนี้ยกำลังสบายแม่นะคิดถึงคิดถึงไม่ได้เจอหน้ามันตั้งหลายเดือนนี่ของชอบของมันทั้งนั้นแม่เนี่ยจะเอาไปฝากมันมันคงอยากกินนะลูก
แม่ ฉันนี่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคนอย่างไอ้หนองจะไปได้ดิบได้ดีแต่ถ้ามันได้ดิบได้ดีก็ดีแล้วแม่แต่ว่า
มันลูกแม่ยังไงสายเลือดมันก็ต้องเหมือนข้า
แม่จ๋า แต่เสน่ห์ไม่อยากจะให้แม่เข้าไปหามันเลยนะเพราะว่าแม่ลองคิดดู ถ้าหากว่าไอ้สนองมันได้ดิบได้ดีขนาดนั้น ถ้ามันนึกถึงแม่มันก็ต้องกลับมาหาแม่แล้วแต่ถ้าหากว่าแม่ไปแล้ว มันเกิดเปลี่ยนไปแล้วแม่จะทำยังไง
แหมใช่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 น้อง มึงเนี่ยมันไม่เลิกนะ ชอบอคติกับน้องบอกแล้วไง ว่าพ่อหนองเนี่ยมันลูกข้า สายเลือดของแม่จำเนียรเนี่ยอยู่ในตัวไอ้หนองมันเต็มตัวมีเหรอที่มันจะไม่คิดถึงข้าข้านี่เป็นแม่มันนะ
อย่าไปเลยแม่ฉันไม่อยากให้แม่ไป
หลบไปเถอะเดี๋ยวตะวันตกดินจะเย็นข้าจะเข้าไปในเมืองไม่ทัน
นะ นี่มันมืดค่ำแล้วแม่เดี๋ยวถ้าจะไปค่อยไปพรุ่งนี้นะแม่นะ
หลีกทางข้าไป นี่
เดี๋ยวฉันจะไปกับแม่ด้วยก็ได้
หลีกทางแม่แม่จะรีบไป
มันดึกแล้วแม่มันมืดแล้วมันเย็นแล้วแม่ถ้าแม่ไม่ไป
เรื่องของข้า แม่บอกให้หลบบอกว่าอย่าขวาง
แม่ไม่ไปนะแม่
พยายามห้ามแม่แม่ก็ยอมผลักเจ้าเนล้มลงไป
แม่
ไม่เป็นไรมาห้ามเขาได้
แม่
ดูซิว่าจำเนียรจะพบกับลูกไหมด้วยความเสียใจที่ห้ามแม่ไม่ได้
แม่ไม่ฟังคำต้องทำตามแม่เขา แม่ไม่ฟังคำต้องตำตามแม่เขา สุดที่ ลืมกลอนซะแล้ว แล้วแกจะไปยังไงก็ไม่รู้นะแม่เนี่ย แต่ที่สำคัญเลยนะ แม่ไปไม่ได้ ถ้าฉันร้องไม่ได้ฉันยิ่งเข้าไม่ได้กว่าอีก อะไร อะไรเนี่ยครับ
เป็นหัวหน้าคณะลืมกอยหน้าส้นตีน แล้วมึงจะเขาพูดเลยไปสั่งสิทธิ์สั่งลูกน้อง
ก็มัวแต่ห่วงเรื่องไง
ห่วงหาอะไรของมึงไม่อยู่ในหัวมึงดูไหมกูร้องโจ๊ะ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  อย่า drop ดิโด้อย่า drop ดิอย่า drop ดิ กูเป็นโกมาก่อนนะไม่ใช่พระเอกนะมึง
เขาขอโทษ
ผมเองก็ขอกราบขอโทษแม่แทนพี่อยู่ด้วย
ไปจำได้แล้ว แม่ไม่ฟังคำต้องทำตามแม่เขา สุดจะรบเรา รุมรัก
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอย่างนี้
หัวใจหนักหน่วง ห่วงยิ่งนะสุดที่จะหัก โหยหา เห็นแม่รีบรุดสุดตาแล ต้องรอวันแม่ กลับมา
เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากรอให้แม่กลับมา
สาธุ
เขารู้นิสัยแม่ดีว่าใครห้ามแม่แม่ก็ไม่ฟัง
คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองแม่ของเสน่ห์ด้วยนะ
เจ้าเสน่ห์จึงคอยแม่อยู่ที่บ้าน ซาลีจะพามาพบกับ